ขึ้นแล้ว
เรากำลังกลับพี่เรากำลังกลับ
น้ำขึ้นแล้ว
เราจะเอาพึ่งกันพี่เราจะเอาพึ่ง
ไอ้เหี้ยบ่ายโมงครึ่งนี่ก็แบบจะเต็มดาวแล้วแต่ถ้าสตอรี่ก็ผ่านแน่นอน
พึ่งอยู่ไหน
แต่ว่า
ก็ได้แค่ไฟฉาย
เอ้ย
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวกูเอาเองเดี๋ยวกูเอาเอง
นะ เอกเอกเอกมันเข้ามาแล้วไอ้
ตายตาย
ไอ้เหี้ยมันเข้ามาแล้ว
โอ้ยเจ๊ ลงไป
อ้า ตายห่าหมดเลย ตายหมดเลย <laughs> ทำไมกูรอดวะ
ไอ้เย่
ทำไมผมรอดวะ
เย่ไอ้สัตว์เอ้ย
ผีจะตาย
มึงทำเพื่อนตายหมดไอ้เหี้ย
ทำไมคนเก็บแม่งรอดวะไอ้เหี้ย ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยตังเราเยอะมากพี่เราไปดาวยากๆ
เราใช้เวลาแค่3 วันหาได้ขนาดนี้เลยวะ
เชื่อเรารวยจังวะเราเป็นคนเก็บขยะอวกาศเดียววะ
พี่ อันนี้ใครอ่ะคุณฟ้า คุณฟ้ารู้จักอาวุธสังหารที่แรงที่แบบร้ายแรงสุดในโลก
ยังไง
คุณฟ้ารู้นะ
เอ้ยมันจะเพื่อน
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เก็บไง
ไอ้เอกเรายังไม่ได้ไปดาวยากกันเพราะเราโดนหักตังค์
โดนหักตังค์นะ
เอ้า แล้วไอ้เด็ก
เนี่ยคุณเอก
มีคนตายมาหักตังค์เอง
เอ้าไม่รู้
ไอ้มันจบแล้วเองมันจบแล้ว
เรามี1,000เรามี1,000พี่ไม่ต้องห่วง
ต้นพี่
ใครอ่ะ
ไอ้ที่นี่
โอ้โหนะ โอ้โหนะโอ้โห โอ้โหนะ ไอ้เหี้ยตายซะไอ้เหี้ยเจ๊กกบฏไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเจ๊กไอ้เหี้ยเจ๊กไอ้เหี้ยเจ๊กกบฏไอ้เจ๊กกบฏไอ้เหี้ยไอ้เจ๊ก ดมตูดกูซะ ดมตูดกูไอ้เหี้ยเจ๊ก ทุบไข่เลยไอ้เจ๊กไอ้เจ๊กกบฏ นี่ไงนี่ห้องนี่ไง
มี
มีอะไรมีอะไร
มีเศษเหล็กตรงไหนวะ แถวนี้แหละข้างล่างข้างล่าง
เนี่ยผมสแกนโดนอะไรไม่รู้
ห้องนี้
นี่ไงนี่ไง
ห้องใหญ่เลย
เนี่ยได้แล้วได้แล้ว
มีห้องใหญ่เลยไปดูห้องใหญ่กันป่ะ
ไปดูห้องใหญ่แล้วกลับแล้ว
ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอเด็ก กูเจอเด็ก กูเจอเด็ก กูเจอเด็กกูเจอเด็ก
ไอเอก
ฮะ
กูเจอเด็ก
ไอเอกมึงต้องรีบกลับแล้วพวกเราต้องรีบกลับไม่งั้น
ไหนอะ กลับ
มันมาแล้วพี่ ไอ้เหี้ย รีบกลับเลยพี่รีบกลับเลย
ไปกันเถอะไอเอกไม่ได้จะหัวขาด
เรามาจากทางไหนนะ
จริงถ้าอยากให้คุณปาเขาเจอก็ให้เอกตายก็ได้นะไม่ทางไหนวะ ข้างบนเหรอใช่ไหม
ข้างบนวะ
ใช่ใช่ใช่
ข้างบนเอกข้างบน
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
มา
เหี้ยเอง
เฮ้ยมันมามันตามกู มันตามกู
อย่าโดนตัวมันหนีไว้
หนีมันไว้เอกหนีมันไว้
คุมสติตัวเองไว้ เหี้ยไม่แปลกเลยเหี้ยแม่งเอกแม่งพารานอยเหี้ย
เออพารานอย
แหกปากที่แหกปากบ่อยสุดนี้
ไปไหน
ประสาทแดกไอ้เหี้ยเล่นแล้วประสาทแดกให้เลยแหละ
ไหนวะ
ตรงเลย
มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย อีเด็กเปรต อีเด็กเหี้ย
เอ๊ะ
เอ้า มาดิเอกมาดิ
เจอแล้วเจอทางออกแล้ว
มัน ไล่กู
พักช่องเต็มป่ะ พักช่องเต็มไหมพัก
โอ้พอดีเลย
เก็บบันไดไว้
ไม่ตายก็เหี้ยแล้วแค่นี้ก็เจ็บแล้ว
ไม่ตายเอกไม่ตายเดี๋ยวกูโดดให้ดูเดี๋ยวดูกูไว้เดี๋ยวดูกูไว้
เอาเฮียโดด
โอเคพักไปโดด
คุย
ไอ้เย่
แล้วพูดทำไม ผมเงียบสุดๆแล้วพี่
ไม่เมื่อกี้มึงวาง ของมันไอ้นี่ของมันทำเสียงไงเอก
เอ้าไม่รู้ไม่บอกกันอ่ะนึกว่ามันตีเสียงพูด
ไม่มีไม่ได้บอกไม่ได้บอกใช่ไม่ได้บอก
ขึ้นเลยเหรอ ไม่กูศพเหรอ
อีเด็กเฮียนั่นแม่งอีเด็กเฮียนั้นว้ามาดักหน้าผมพี่ แม่งโคตรเฮียเลยพี่
ไม่กูศพเหรอคุณ
แต่กูเจอผี
เนี่ยแล้วก็ฝึกเล่นดาวเนี้ยไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะกลายเป็นผู้มากประสบการณ์อย่าง easy easy
พี่ สุดยอดพี่สุดยอดพี่ต่อพี่ต่อเลย
ลุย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 
ไอ้เหี้ย คุณฟ้าไปกับผมนะได้โปรด คุณฟ้าต้องพูดเยอะๆแหกปากเยอะๆ
บัก
อะไรพี่เติ้ลเดินเลย
พี่ผมเจอผีเด็ก
อย่า
ฟ้า
ฮะ
ทำไม
หายแล้ว
กูไปเจอโถงอ่ะคืออะไรอ่ะ
มันหนีออกมาข้างนอกไม่ได้ฟ้ามันจะเอาฟ้าทุกที่จนกว่ายานจะขึ้น
เร็วพี่พี่ต้องรีบไปแล้วเร็วเร็วรีบพี่เร็วพี่ผมกลัว
มันจะตามปลาไปทุกที่
อะไรวะ
เฮ้ยพี่ผมเจอผีเด็กแล้วพี่
อะไรวะ
ฟ้าฟ้า
พี่ผมวิ่งพี่
ทำใจดีๆไว้ไปกลับบ้านกลับบ้าน
มืดอะมืดอะมืด
เดี๋ยวมันจะเอาชีวิตคุณฟ้าไปแล้วทุกคน
คุณฟ้าเป็นเหมือนกูเลย
ไปทุกคนไป
คุณฟ้าโดนเหมือนกูเลย
คนผมไม่เหลือ
กำไร
เชี่ย
ยังไม่คุ้มกำไรเลย
แล้วแต่
กำไร
ไม่คุ้มกับอะไร
ไม่ เอาคุณเอง ไม่ได้
เอาคอนเทนต์เหรอแล้วคอนเทนต์ผม
เดี๋ยวซื้อ
ไม่เอาผมกลัว
อ่ะ เอาพี่คอนเทนต์
ผมกลัวไม่เอาไม่เอา
เราไป
แล้วเจ๊
คอนเทนต์
ผมไม่พาไปแล้ว
อุตส่าห์ได้เจอด่านอย่างนี้เอ้าจบแล้วพี่คอนเทนต์ผมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอกเดี๋ยววันหลังมาใหม่เดี๋ยวมาอีกวันนึงเดี๋ยวมาอีกวันนึง
เราเอานี่เราวิ่งเลยไหมพี่
นะ
เราได้ชิ้นนี้ไปแล้วเราวิ่งเลยไหม
เราวิ่งเลยเหรอ
ใช่พี่
เอาเลย
พี่ <laughs> เอาจริงเหรอ
เดี๋ยวก็ซวยกันหมดเดี๋ยวก็ซวยกันหมดอ่ะ
เอาไหมผมหยิบเลยนะผมหยิบเลยนะ
ใจเย็นใจเย็นไม่หรอกโอเค
นิซาน
แบบคราวที่แล้วอะลงเอ็กอยู่นี่ไง
ลูกเอกอยู่ยานแล้วเอ้า
ถ้าเจอ tester เหรอเจอ tester ปะ
เอา
พี่อาที
ไอ้เหี้ย
ไม่พี่ผมอยู่หน้า firefighter เลย
พี่โดนอะไรอ่ะ
fire exit เลย
ไอ้เหี้ยตัวเอกเลยไอ้
ไอ้กล่อง
อ๋อดู
สัส
ไอ้กล่องนั้นวะ
ของกันอยู่
กูอยู่แล้วอยู่เลย
อะ
อันนี้กลัวในกล่องเลย
แล้ว
เอ้า
พี่โดนอะไรอ่ะ
ไม่โดนอะไรวะ
อันนี้ทุกคนก็รอดแล้วก็อยู่บนเรือหมดเลย
โดนไอ้
ไม่รอดทุกคน
กลับเรือก็ได้วะ
พี่อยู่กับผมไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยคุณฟ้า
ตายอ่ะ
นั่น3 2เราเล่นหนึ่ง
เฮ้ยกล่อง
ไม่นั่น นั่นอะไร
กล่องอะไรไม่รู้ ทุกคนผมเจอกล่องอะไรไม่รู้
กล่องตัวเป็นใหญ่
คุณฟ้าผมเจอกล่องอะไรไม่รู้
มีไหมเนี่ย เห็นเลย
จริงๆ ห้องนั้นพี่ห้องนั้น
ไม่มีเลยเลย
มี
ไหน
มันไปตรงนี้อ่ะ
เก็บไม่ได้
ก่อนพี่ นิสัน ชิบหายแล้ว
ช่วยด้วย แม่ตายเหรอ เจสโอ้โหห้องตัด ตายแน่ๆเลย เจเตอร์แล้วกูตัน
เฮ้ย เสียงใครอ่ะ ช่วยผมด้วย ช่วยผมหน่อย ไอ้เหี้ย
ใครพกปืนไว้
โอ้ยเหี้ย
เอางี้ไหมเดี๋ยวผม
แล้วก็ค่อยโดดลง
มึงโดนอะไร
ต้องอยู่เงียบๆต้องอยู่เงียบๆต้องห้ามให้มันไปยืนใกล้ๆประตู
กูไปปิดประตูหมาไปนี่มากัด
กูโดน Jester เล่นไอ้เหี้ย
เหลือ10
มี Jester กับ Toyhead อะ Toyhead หรือ Jester
ไม่รู้มันเป็นตัวกล่องอ่ะแล้วมันเป็นตัวกูตายตัวเมื่อกี้เลย
ของเราไอ้ที่เราตายเพราะหมาที่ยานเรายังปิดประตูให้ทุกคน
จบแล้วไอ้เหี้ย